สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศเจอสีเดียรับกลับเข้าสู่ Monster Hunter Wilds นะฮะ กลับมาพบกันวันพุธแบบนี้กับช่วง Event Quest อีกครั้งนะครับ เพิ่งจะจบ Festival of Accord ไปนะฮะ เรามี Event Quest เพิ่มเข้ามาหนึ่ง Quest ด้วยกันที่ชื่อว่า Congalala Courting Carols นะฮะ Quest นี้เนี่ย เราจะต้องสู้กับ Congalala สามตัวเลย ตัวหนึ่งเป็น Temperate ด้วยอีกต่างหากนะฮะ ได้เป็น Special Material ในการ craft ชุดนะครับ Songbird Skate นั่นเอง อ่ะ โอ้โห มันอยู่กันแคมป์แปดเลยเหรอ โอ้ my god สามตัวเลย เวลาผมควรจะเอาอึมานะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องสู้กับพวกมัน แต่นั่นแหละ ผมก็เลยคิดอยู่เลยว่ามันควรจะแจกไซส์ ใช่ครับ เป็นมงใหญ่ โอเค แจกมงใหญ่อย่างน้อยหนึ่งอันนะ โอ้ my god เออผมควรจะเอาขี้มา เวลาเอามา ลุยก็ลุย เออ my god อย่างกับลิงลพบุรี simulator นะฮะ แม่งลิงเต็มไปหมดเลย เออ เจ้า fur สีชมพูนี่น่าจะลอยคลุ้งเต็มอากาศนะฮะ โอ้ my god กูสู้ตั้งนาน มึงให้ตัวกูมาใบเดียว แล้วอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะ <laughs> น่าจะเป็นเห็ดที่น่าจะเป็น material ด้วย แล้วก็เป็น ingredient ด้วยนะ โอ้ my god และในส่วนของ Special Material นะครับ ก็นำไป craft ในส่วนของชุด Armor Set ของ Palico นั่นเองนะครับ ใช้ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะฮะ ชิ้นส่วนละ สอง ใบนะอ๋อ เจ็บปวดมาก สาม ก็ว่าแย่แล้ว สี่ นี่หนักเลย นี่นะฮะ น้อง Fluffy มาก ๆ เลยนะฮะ เป็นเหมือนกับผมจำไม่ได้ว่าชื่อนก Endemic Life ในเกมนี้มันชื่อว่าอะไรนะ ด้วยความที่ดาวเด่นวิดีโอนี้เป็น Palico นะครับผมก็ขออนุญาตลากันไปในมุม casual แบบนี้ที่เดี๋ยวมันน่าจะเปลี่ยนมุมกล้องไปบ้างนั่นแหละ หรือว่าเจ้าน้องแมวผมน่าจะขยับนิดๆหน่อยๆนะอ่ะก็เอาเป็นว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ